All New Kawasaki Ninja ห้าร้อย และ Z ห้าร้อย รถใหม่ของ kawasaki ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รถดีที่หลายคนไม่ปลื้ม และอาจจะเป็นรถสุดแป๊กของ kawasaki อีกหนึ่งรุ่นก็เป็นได้ แต่ทำไมนะครับรถคันนี้หลายคนถึงไม่ปลื้มตอนที่มันเปิดตัวออกมา และทำไมนะครับรถคันนี้อาจจะเป็นรถสุดแป๊กประจำปีอีกหนึ่งรุ่นของ kawasaki ก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆมาหาคำตอบได้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับช่องผมครับได้ทำการเปิด donate ครับที่เว็บไซต์ TipMe นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมครับหรือว่าจะเติมค่าน้ำมันให้ผมนะครับสามารถไปตามสนับสนุนก็ได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะครับที่ผมปักหมุดไว้ให้ สะดวกสบายครับด้วยการ donate ผ่านระบบพร้อมเพย์ครับเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นเองครับ ใครที่สนับสนุนมาครับก็ขอบคุณมากครับ ผมจะเอาเงินตัวนี้ไปพัฒนาช่องให้ดีที่สุดเลยนะครับ โดยประวัติคร่าวๆครับของรถ kawasaki Ninja ห้าร้อย ครับ เป็นรถที่เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ทาง kawasaki นะครับ ได้มีการนำเข้ามาเปิดตัวเนี่ยในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ของประเทศไทยครับ ซึ่งเป็นรถนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเปิดตัวปลายปีนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับจะมาแทนที่ครับเจ้า kawasaki สี่ร้อย นะครับ แล้วก็จะวางตัวนะครับเป็นรถคู่แข่งของ Honda cbr ห้าร้อย อาร์ นะครับ ซึ่งเอาล่ะนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมรถคันนี้ครับเป็นรถที่หลายคนเนี่ยนะผิดหวังกันนะครับ เรียกได้ว่าเกือบจะสาปส่งกันเลยทีเดียวนะครับโดยอย่างแรกครับที่หลายคนเนี่ยผิดหวังกับรถรุ่นนี้มากครับ นั่นคือ ซี ซี ของรถนั่นเองนะครับ โดยรถคันนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าใช้ชื่อรหัสว่า Ninja ห้าร้อย ครับ แต่จริงๆแล้วนะครับรถคันนี้ครับถูกจัดในประเภทรถ สี่ร้อย ซีซี เท่านั้นเองครับ ใช่เพื่อนๆฟังผมไม่ผิดครับว่าถ้าจัดอันดับรถนะครับ รถคันนี้ต้องอยู่ในพิกัด สี่ร้อย ซีซี เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ซีซี จริงของรถคันนี้ครับมีแค่ สี่ร้อยห้าสิบหนึ่ง ซีซี เท่านั้นเองครับ ไม่ได้มี ซีซี ครับถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือว่า ห้าร้อย ซีซี อัพนะครับ ซึ่งพูดตรงๆก็คือ Ninja สี่ร้อย อัพ ซีซี แค่นั้นแหละครับ ซึ่งมาดูคู่แข่งโดยตรงนะครับ อย่าง cbr ห้าร้อย อาร์ ครับ ที่เขาใช้รหัสว่า ห้าร้อย ครับ แต่ ซี ซี จริงน่ะเขาก็ไม่ถึง ห้าร้อย เหมือนกันครับ แต่ว่า ซี ซี เขาเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงครับ โดยมี ซี ซี จริงก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง ซีซี ครับ ถือว่า ซี ซี เนี่ยหายไปประมาณ ยี่สิบเก้า ซีซี ก็ถือว่าดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะปัดเป็น ห้าร้อย นะครับ หรือยกตัวอย่างครับ รถที่ ซี ซี ไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่ายังสามารถปัดให้มันขึ้นได้ ก็อย่างเช่นพวกอย่าง Yamaha ครับ อย่างเช่นตระกูล เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เนี้ย ซี ซี หกแปดเก้า นะครับ หรือว่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า อย่างเงี้ยก็เป็น แปดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ยังสามารถปัดเป็น เจ็ดร้อย ซีซี ได้ หรือว่าเป็น เก้าร้อย ซีซี ได้ โดยไม่ติดขัดอะไรนะครับ แต่สำหรับ Ninja ห้าร้อย ครับ ซีซี เนี่ยมันหายไปตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ หายไปตั้ง ห้าสิบ ซีซี ครับ ถึงจะเต็ม ห้าร้อย ครับ เทียบง่ายๆคือเหมือนคุณไปซื้อน้ำครับ แล้วคนขายน้ำเนี่ยให้น้ำคุณมาไม่เต็มแก้วนั่นเองครับ แต่ว่าตอนซื้อเนี่ยเขาบอกว่าแก้วเนี่ยมันจุได้ ห้าร้อย ซีซี นะ อะไรเงี้ย แต่ว่าพอซื้อมามันหายไป ห้าสิบ ซีซี อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ หรือว่ามีคนบอกว่าถ้าจะเรียกแบบเนี้ยนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ก็คงจะเรียกได้ว่าเป็น ซี บี อาร์ เจ็ดร้อย อาร์ นะครับ หรือพวกรถตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย อย่างเช่นพวก พี ซี เอ็กซ์ เอ็น Max อาร์ สิบห้า Exciter อะไรพวกเนี้ย มันควรที่จะเรียกเป็น พี ซี เอ็กซ์ สองร้อย อาร์ สอง Exciter สองร้อย ซี บี อาร์ สองร้อย อาร์ อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็เซลล์กันนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยผิดหวังนะครับ ว่ามันไม่ได้ ซี ซี ถึงขนาด ห้าร้อย ซีซี มันอยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี เท่านั้นเอง ก็คือรถ สี่ร้อย ซีซี ดีๆ นี่เองแหละครับ แต่แค่ใช้ชื่อว่า ห้าร้อย สิ่งที่เขาผิดหวังอย่างที่สองครับ นั่นก็คือเรื่องของช่วงหน้ารถนะครับ ที่เรียกว่าให้มาไม่สมราคานั่นเองนะครับ ให้มาไม่สมราคาครับ ก็อย่างเช่นโช้คอัพนะครับ ยังเป็นโช้คหน้าแบบ telescopic ธรรมดาอยู่เลยนะครับ ไม่ได้ใส่ upside down มาให้ด้วย อย่างเช่นพวก แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับ แล้วก็เบรกหน้านะครับ ก็ยังเป็นเบรกแบบจานดิสเดี่ยวอยู่เลยครับ ไม่ใช่จานดิสคู่นะครับ ตรงนี้นะครับที่หลายคนบอกว่าออปชั่นของมันเนี่ยขัดใจซะเหลือเกินครับ แล้วก็พูดว่าช่วงหน้ามันเนี่ยมันไม่สวยเอาซะเลย มันเหมือนว่ารถคันนี้ยังอยู่ในปี สองพันสิบ หรือ สองพันสิบห้า อยู่นะครับ เป็นยุคที่รถเนี่ยยังไม่ได้ใส่ upside down กันเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมาเทียบกับคู่แข่งนะครับ อย่าง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ เขาก็ยังมีการปรับปรุงในเรื่องของระบบเบรกนะครับ มาใช้เบรกแบบจานดิสคู่ และเปลี่ยนโช้คหน้าครับ จากแต่ก่อนใช้ telescopic ธรรมดา ก็มาเปลี่ยนเป็น upside down ให้แล้วนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้ช่วงหน้ารถนะครับของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ครับ ดูโดดเด่นมากกว่า Ninja ห้าร้อย เสียอีกนะครับ และประกอบกับราคานะครับที่เรียกได้ว่าทั้งสองคันเนี่ยนะครับ ห่างกันไม่มากเลยนะครับ ห่างประมาณแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสองคันเนี่ยนะครับ มันก็เลยดูว่า Kawasaki เนี่ยพูดตรงๆว่างก <laughs> งกออปชั่นด้านหน้าของรถนะครับ มันก็เลยดูว่ารถคันนี้มีราคาที่แพงเกินไปนะครับ ซึ่งราคานะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยผิดหวังครับ นั่นคือรถคันนี้ครับดูแล้วไม่สมราคานั่นเองนะครับ ซึ่งราคาของรถคันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ninja ห้าร้อย หรือว่า Z ห้าร้อย ครับ ก็จะมีราคาอยู่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ และเมื่อเทียบนะครับกับรถคู่แข่งอย่าง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ครับ ที่มีราคาอยู่ สองแสนสองหมื่น สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็คันนี้จะแพงกว่า Ninja ห้าร้อย เนี่ยแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สามพัน กับราคารถเนี่ยผมเรียกว่าไม่ต่างกันนะครับ แพงกว่าแค่ สามพัน นะครับ และยิ่งถ้าเป็นเทียบระหว่าง Z ห้าร้อย กับ Hornet ห้าร้อย นะครับ หรือว่า ซี บี ห้าร้อย นะครับ ราคาของ Hornet ห้าร้อย นะครับ ก็จะมีราคาขายครับ เพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ถูกกว่า Z ห้าร้อย หรือ Ninja ห้าร้อย ครับ ถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆครับ Hornet ห้าร้อย เนี่ยกิน Z ห้าร้อย ขาดเลยแหละนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้ครับ อย่างที่ผมเปรียบเทียบไปเนาะว่ามันดูแล้วเนี่ย ราคาค่าตัวของ Ninja ห้าร้อย และ Z ห้าร้อย เนี่ย เมื่อเทียบกับออปชั่นกับคู่แข่งอย่าง cbr ห้าร้อย Hornet ห้าร้อย อย่างเงี้ย มันดูจะไม่สมราคาค่าตัวของ Ninja และ Z ห้าร้อย สักเท่าไหร่นะครับ เอาพูดง่ายคือมันดูแล้วแพงกว่านั่นเองครับ ให้ออปชั่นมาไม่คุ้มราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แหละครับที่หลายคนเนี่ยผิดหวังครับ แต่อันนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งครับ ในฐานะที่ผมอยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาอย่างยาวนานครับ เรื่องของราคารถนะครับ ซึ่งราคาของรถ kawasaki ที่จะดูแพงกว่าเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เขาชาร์จราคาประมาณเนี่ยถือว่าเขาให้ราคามาค่อนข้างสมเหตุสมผลสำหรับค่ายของเขาแล้วนะครับ เพราะว่า kawasaki เนี่ยจะรถค่อนข้างแพงกว่า Honda อยู่แล้วนะครับ อ่า จะค่อนข้างแพงกว่า ซึ่งราคาขนาดนี้ผมก็ว่า kawasaki เนี่ยเขาก็ช่วยที่สุดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็คงได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมจะกระซิบบอก kawasaki ได้ ผมก็จะบอกว่า สองแสนหนึ่ง นะครับ สองแสนหนึ่งห้า ก็โอเคนะครับ <laughs> อันนี้ก็บอกไว้ถ้า สองแสนหนึ่งห้า นี่ก็โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า สองแสนหนึ่ง ได้ก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็บอกบอกไว้นะครับ ถ้าถ้าดูอยู่นะ ไม่โกรธผมนะ แล้วปีหน้าครับค่อยขยับขึ้นมาเป็นราคานี้น่าจะโอเคกว่านะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เป็นเหตุผลโดยรวมนะครับ ที่ทำไมนะครับ หลายคนเนี่ยถึงบอกว่า Ninja ห้าร้อย หรือ Z ห้าร้อย เนี่ยนะครับ มันดูแล้วมันไม่ปลื้มสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมนะ สิ่งที่ผมไม่ปลื้มมีแค่อย่างเดียวในรถคันนี้ก็คือช่วงหน้าของรถที่มันยังทำไม่ดีตามยุคตามสมัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองนึกถึงนะครับ ถ้าเอารถคันนี้ไปใส่ชุดหน้าของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ น่ะ เพื่อนๆว่ามันสวยไหม ผมว่ามันสวยนะ ต่อให้ขายราคาสัก สองแสนสามหมื่น ผมก็ว่าน่าจะมีคนซื้อแหละนะ ตรงนี้แหละที่ผมเสียดาย เสียดายมากจริงๆนะครับ ไม่รู้ kawasaki ประเทศไทยคิดยังไงครับ ลอง ลองทำเป็นสเปคไทยดูไหม <laughs> อันนี้ก็หยอกนะครับ หยอกหยอก แต่เพื่อนๆว่ามันสวยไหม สวยเนาะ เออ ถ้าทำจริงอ่ะมันสวยเนาะ ซึ่งสาเหตุแรกเลยครับที่รถคันนี้จะเป็นรถที่แป๊กในปีหน้าครับ นั่นก็เพราะว่ารถคันนี้ที่ผมดูเนี่ยโดยรวมเลยเนี่ยภาพรวมๆนะครับ รถคันนี้ไม่น่าจะมีใครซื้อยกเว้น kawasaki fanboy นะครับ อ่า คนที่ชอบ kawasaki อยู่แล้ว หรือคนที่อยากจะลองเล่นหรือ ลองขี่ kawasaki จริงๆนะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยน่าจะจับได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกค้าหน้าใหม่นะครับ และลูกค้าที่ไม่มียี่ห้อในดวงใจหรือว่าตัวเลือกในดวงใจนะครับ ดูแล้วจะจับกลุ่มตลาดนี้ไม่ได้นะครับ และที่สำคัญคือสมัยนี้ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมศึกษามาเนี่ยและถามความชอบของแต่ละคนเนี่ยว่าคุณจะซื้อรถเนี่ยหนึ่งคันเนี่ยพวกคุณเนี่ยเลือกซื้อจากอะไรนะครับ คนส่วนใหญ่สมัยเนี้ยมักจะตอบว่า หนึ่ง ครับ ราคาถูกครับ สอง นะครับ ความคุ้มค่ากับเงินที่เขาจะต้องเสียไปนั่นเองครับ ซึ่งผมดูแล้วนะ เจ้า kawasaki Ninja หรือ Z ห้าร้อย คันนี้นะครับ ยังตีโจทย์ตรงนี้ไม่แตกเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับ Honda ที่ตอนนี้เขายัดทุกอย่างที่เขาพอจะยัดได้ เอามาใส่ไว้ใน cbr ห้าร้อย หรือ Hornet ห้าร้อย ของเขานั่นเองนะครับ และด้วยราคานะครับที่ทั้งสองคันเนี่ยนะครับมีราคาใกล้เคียงกันมาก ผมบอกเลยนะว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังคงจะไปซื้อ cbr ห้าร้อย อาร์ หรือ Hornet ห้าร้อย อยู่ดีครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ ออปชั่นแน่นกว่า Ninja ห้าร้อย และ Z ห้าร้อย ครับ ในราคาที่พอๆกัน บางคันถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ได้ลูกเล่นที่แน่นกว่า และออปชั่นที่ดูแล้วสมน้ำสมเนื้อกับราคามากกว่านะครับ เหมือนกับอาหารครับ ทุกวันนี้คนเนี่ยไม่ได้กินด้วยปากกินด้วยตาก่อน และค่อยรับรสที่ลิ้นนะครับ การดูรสก็คล้ายๆกันครับ เห็นแวบแรกเปิดราคามา ถ้าราคาไม่โดนกับลูกรักส่วนใหญ่จะไม่สน เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้หมายความว่า Ninja ห้าร้อย Z ห้าร้อย เนี่ยมันไม่ได้สวยนะครับ อ่า ไอเรื่องความสวยมันแล้วแต่คนชอบ แต่ที่ผมพูดเปรียบเทียบคือหมายถึงเรื่องของออปชั่นและราคาที่มันดูแล้วจะสมน้ำสมเนื้อ หรือว่ามันคุ้มค่ากับเขานั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมบอกว่า Kawasaki Ninja ห้าร้อย และ Z ห้าร้อย เนี่ยน่าจะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจะแป๊กในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอาล่ะ อาจจะมีคนบอกว่ามันมีคนซื้อแล้วกัน ใช่ มันต้องมีคนซื้อแหละ แต่ถ้าจับกลุ่มตลาดเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะได้ขนาด cbr ห้าร้อย หรือว่า Hornet ห้าร้อย แย่งกลุ่มตลาดรถเขาเนี่ย บอกเลยว่าแทบไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนเลือกรถโดยความคุ้มค่าเนาะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นแฟนบอยของค่ายใดค่ายหนึ่งเนาะ อ่า หรือพูดง่ายๆคือเจาะกลุ่มตลาดหน้าใหม่เนี่ยไม่น่าจะได้นะครับ น่าจะเป็นพวกแฟนบอยเนี่ยน่าจะซื้อกันนะครับ เอาละว่ามาก็เยอะนะครับ ทีนี้ผมมาชมคันนี้บ้างแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้สิ่งที่ผมชอบเนี่ยและเขาทำได้ดีคืออะไรกันนะครับ สิ่งที่รถคันนี้ทำได้ดีนะครับ นั่นคือเรื่องของความเร็วความแรงนั่นเองนะครับ ผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้เป็นรถคันหนึ่งที่เรียกว่าแรงแรงในตระกูลห้าร้อยที่สุดแล้วล่ะ อ่า ถ้ามันจะให้ห้าร้อยจริงๆนะ เออ มันเป็นรถที่แรงมากและก็เร็วมากนะครับ โดยความแรงนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับ แรงม้าของ cbr ห้าร้อย อาร์ นะครับ จะอยู่แค่ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ สี่สิบเจ็ด แรงม้า แต่ถ้าของ Ninja ห้าร้อย อาร์ นะครับ แรงม้าเนี่ยจะขึ้นไปถึง ห้ ห้าสิบสอง แรงม้านะครับ แรงม้า พี เอส นะครับ ไม่ใช่ เอช พี นะครับ และความเร็ว top speed ครับ cbr ห้าร้อย อาร์ นะครับทำได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ หนึ่งแปดเก้า ก็ตัดแล้วนะครับ อ่า แต่ของ Ninja ห้าร้อย สองร้อยหก สองร้อยสิบ ประมาณแถวนั้นแหละนะครับ ถือว่าเร็วและแรงที่สุดในกลุ่มในรุ่นนะครับ ต่อให้มี ซี ซี น้อยกว่าพวก ห้าร้อย ของ Honda นะครับ อ่า แต่ก็พอจะเข้าใจได้ เพราะว่าทั้งสองเครื่องเนี้ยมันต่างกันนะครับ เครื่องหนึ่งเป็นเหมือนเครื่องรถสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ลูกโตชักสั้น ส่วนอีกเครื่องหนึ่งของ Honda เนี่ย ก็จะเป็นลูกเล็กแต่ชักยาวนะครับ อ่า มันก็จะให้แรง torque อะไรที่ดีกว่านะครับ แต่ส่วนของ Kawasaki เนี่ย ก็จะให้แรงม้าที่เยอะกว่า และก็กำลังปลายที่มากกว่านั่นเองครับ ก็ไม่แปลกใจที่รอบมันจะสูงกว่า และมีความเร็วที่มากกว่านั่นเองครับ อ่า ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันทำมาดีเลยแหละ Kawasaki Ninja ห้าร้อย Z ห้าร้อย นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของคลิปพอดแคสต์นี้นั่นเองครับว่าทำไมครับ Ninja ห้าร้อย หรือ Z ห้าร้อย ครับ เป็นรถหลายคนที่ออกมาแล้วหลายคนไม่ปลื้มนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นรถแป๊กในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับ Ninja ห้าร้อย หรือว่า Z ห้าร้อย ตัวนี้ครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และใครนะครับที่อยากจะช่วยผมนะครับ ดันคลิปนี้ให้มันชนะอัลกอริทึมของ YouTube สักทีเนี่ย ก็ขอความร่วมมือหน่อยครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ รักมาหรือจุดๆก็ได้ หรือว่าแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆ หรือว่าเอาไปฝังไว้ใน Facebook ของเพื่อนๆก็ได้นะครับ อ่า ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อืม ถ้าอยากจะสนับสนุนผมก็ทำได้ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ อ่า สำหรับในคลิปนี้ครับ ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับคลิปพอดแคสต์ biker พูดให้ฟังแบบนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย